นะครับหมูหันครับมื่นอนีขอ่ของแท้ได้บ่ของแท้ของแท้เงี้ยแตะเงี้ยแตะหมูหันกันเลยนี่ครับพอ,พรออกคอนซาครับมื่อนี่ออกคอนซาว้าวแซ่บๆต้องกันเด่นตีนอ๊ว้าว,ว,าวไม่ให้เขาดื้อหน่อยสิอย่างเงี้ย จะกินไม่เนี oh, anything, oh, oh. uh, wow. all, ่ยค่ะดึงเดืองดืงอุ้ยมันร้อนยังจะขาเลยบอยล่ะอุ้ยมันไม่ออกโอ้สวัสดีครับผมโอ้ยผมมาตระเมืองนอกครับเป็นไหนะครับอากาศหนาวเย็นับเป็นไหนครับได้ขึ้นมาหลายวันไหนครับนี่แสนโอ้ขึ้นได้รวยนะเป็นประเทศไหนดีประเทศเนี่ยไต้เท้านี่เกาหลี กอลีเนือโอ้โหคนอะไร้างสำรัเพิ่นอ๋อหลายพีคนอะไกินอะไรลอฝากที่หัวพักกันแย่งอ๋อแฮปเดยดดูยู ขอให้เมนยูชนะสามนัดดูเปลเปล่อีกแูแแมนยูครับเปนามนยู้ารพรไมกนั่งุก็นั่งครับผู้เียนู้มีเขียวคนไหมจะสแกนได้นี่ bom bom hấp Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 밥 순사 에밥 순사 밥순